ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศนะครับ มื้อนี้ก็พ้อกับช่องบ่าวดาวคือเก่าครับผมมาพี่น้อง เดี๋ยวจะ พอดีมีแม่ๆเพิ่นขอมาว่าไอ้ให้บ่าวดาวเนี่ย รีวิวร้านให้เบิ่งแหน่อยากเห็นร้านมาเลยครับอยู่พหลโยธินซอย สี่สิบแปด นี่ครับผมทางนี้สิเป็นหน้าปากซอย ครับพหลโยธินทางนี้มาเลย พี่น้อง ไอ้สัตว์นี่คือเป็นร้านของบ่าวดาวเด้อครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ไปมาขอเลยทาง นี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่ครับผม อันนี้สิเป็นหม้อพอดีมีแม่แม่เพิ่นว่ารีวิวร้านให้เบิ่งแหน่อยากเห็นร้านนี่ก็สิเป็น พวกตีนไก่ ตุ๋นไว้นะครับผมตุ๋นไว้แต่เช้าพุ่นแล้วล่ะจนเปื่อย นี่ <coughs> ไปก็ <coughs> เสียงรถก็อาจสิแรงแหน่เด้อครับพี่น้องนี่ ไก่เพิ่นก็สิเป็นน้ำแบบ เป็นน้ำตุ๋น ยาจีน นี่ สูตรนี้ก็สิเป็นสูตรไอ้ทั้งแม่ผมเด้อครับเพิ่นเป็นผู้ให้มาเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดมาก่อน นี่ จะมีเส้นมาม่าเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นบะหมี่ เส้นหยังเนาะครับเนาะนี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงเครื่องใส่อันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อนี่ก็จะเป็นเนื้อเนื้อไก่ฉีกนี่จะเป็นเลือด เลือดเนาะครับเลือดก็ใส่คู่กันนั่นแหละ นี่อันนี้จะเป็นพวกของตุ๋น มีพวกคอพวก ตีน นี่ครับผม นี่เป็นบรรยากาศนี่ครับผม ใส่ หม้องนี้เป็นผัก มามามาพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งนี่ก็สินี่ก็สิเป็น บ่าวดาวก็สิห่อไว้ <coughs> ตอนนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะว่าสิห่อใหม่แต่ว่ามื้อนี้เปิดร้านเปิดร้านสวย อันนี้ผมก็สิเฮ็ดแบบผมบ่ห่อแบบน้ำจิ้มเด้อผมใส่แบบนี้ไปเลย แบบถุงพริกป่น พริกเพิ่นป่นใส่นำกันกับน้ำส้มนี่ผมสิเอามาไว้นี่ ครับผม นี่ครับ เอาเบิดอันนี้ก็สิเป็นโซนผัก โซนผักน้ำนี่เป็นน้ำกินฟรี ผักก็สิมีโหระพา มีถั่วงอก อ่า นี่ครับผมโซนผักก็สิเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง เดี๋ยวว่าบ่เห็นนี่พี่น้อง นี่โซนผักก็สิเป็นแบบนี้ นี่ครับผม สิมีมะระมีถั่วงอก นี่สิเป็นน้ำน้ำดื่มฟรีแก้วเนี่ยใส่แก้วต่อแก้วคือใส่แล้วทิ่มเลยเพราะว่าช่วงนี้ในประเทศไทยก็ยังมีโรคระบาดติดต่อกันอยู่นะครับผม หม้องนี้เป็นแบบโต๊ะผมโต๊ะบ่าวดาวก็สิยาวลงไปพื้นมา ยาววันนี้หนึ่งสองสาม ผุนโต๊ะทั้งผุนก็นั่งนั่งได้เบิดแม่นครับพี่น้องนั่งได้เบิดเลย นี่ก็เป็นพื้นที่ของผม มาแล้วลูกค้าครับผม เอาพอดีลูกค้ามาถามเพราะว่าตะงวดก่อนในบ่าวดาวเคยขายข้าวมันไก่แล้วแต่ว่าเขาร้านข้าวมันไก่มันหลายก็เลยกำไรมันบ่ค่อยได้ปานใดนะครับผมก็สิปิดไว้ก่อนเพราะว่ามันมีพวกแมลงนะครับ เป็นคือจั่งแมลงหน่อยๆเพราะว่ามันสิมามักมักมักมาตอมผักนะครับ นี่น่าเป็นน้ำฟรี น้ำแข็งกับน้ำแข็งฟรีพี่น้องนี่ แข็งน้ำแข็งฟรีนี่เพิ่นมาเพิ่นก็สิมาตักเลยหม้องนี้ นี่ครับผมร้านบ่าวดาวก็สิเป็นแบบนี้ ร้านบ่ได้ใหญ่บ่ได้หยัง อืม ร้านก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้หยัง อืม นี่ครับผม ถ้าไผมาฝั่งทางซอยห้าก็สิ ทางศาลเจ้าพ่อเสือก็สิผ่านมาทางนี้ หม้องนี้ก็สิเป็นปากซอยพหลโยธินออกไปกับรถไฟ บี ที เอส ครับผม นี่ร้านบ่าวดาวเขามานี่ สังเกตตรงข้ามเลยครับคลินิกหมอศักดา นี่ครับก็สิพ้อเลยแบบสัญลักษณ์แบบนี้ครับก็สิพ้อบ่าวดาวนั่งอยู่หม้องนี้ละ ครับผม มื้อนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะบ่าวดาวก็สิได้ขายของต่อ ก็มื้อนี้ พ่อพ่อแม่พี่ๆน้องๆ ผู้ใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับเด้อ ก็ เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวดาวนะครับสวัสดีครับ